ครับผมนาย Siwakorn Junpra ชั้นปวส 1/2เลขที่ 26 ครับ วันนี้จะมา พูดและอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมที่ 1 ทดสอบพื้นฐานความรู้เดิมของผู้เรียนนะครับ จากภาพจงอธิบาย ไฟฟ้าคืออะไร ไฟฟ้าคือพลังงานรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแยกตัวออกมาหรือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนหรือโปรตอน หรืออนุภาคอื่นที่มีคุณสมบัติอำนาจคล้ายคลึงกับอิเล็กตรอนและโปรตอน ใช้ประโยชน์ก่อให้เกิดพลังงานอื่น ส่วนข้อ 2 นะครับ จากภาพอธิบายโวลต์ แอมป์ โอห์มคืออะไร คือรูปนี้นะครับ โวลต์คือแรงดันไฟฟ้า แอมป์คือกระแสไฟฟ้า โอห์มคือตัวต้านทานกระแสไฟฟ้า ข้อ 3 นะครับ จากภาพจงอธิบายโวลต์แอมป์มีความสัมพันธ์กันอย่างไร ความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ 1 เมื่อโอห์มเพิ่มขึ้น โอห์มคือตัวต้านทานมีความต้านทานเพิ่มขึ้น จะทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ยาก แอมป์ไหลผ่านได้ยาก ทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ยาก เราต้องเพิ่มโวลต์จึงจะทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ง่ายขึ้น เพิ่มโวลต์เพื่อดันแอมป์ให้ไหลผ่านได้ง่าย จึงจะทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ง่าย ผ่านวงจรในปริมาณเท่าเดิมได้ ความสัมพันธ์แบบที่ 2 นะครับ เมื่อโอห์มลดลง โอห์มคือตัวต้านทาน ตัวต้านทานลดลงจะทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ง่าย เราต้องลดโวลต์เพื่อจะทำให้แอมป์ไหลผ่านไปในวงจรในปริมาณเท่าเดิม ความสัมพันธ์ในแบบที่ 3 นะครับ เมื่อโวลต์ลดลง แรงดันลดลง จะทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ยาก เพราะโอห์มมีค่าเท่าเดิม เราต้องลดโอห์ม ลดตัวต้านทาน จึงจะทำให้แอมป์ไหลผ่านวงจรในปริมาณเท่าเดิมได้ ในความสัมพันธ์ที่ 4 นะครับ เมื่อโวลต์คือแรงดันโวลต์เพิ่มขึ้น แรงดันเพิ่มขึ้นทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ง่าย เราต้องเพิ่มโอห์มจึงจะทำให้แอมป์ไหลผ่านวงจรในปริมาณเท่าเดิมได้